การเป็นแม่เหนื่อยมั้ยคะ
โอ้โห การเป็นแม่เนี่ยเหนื่อยมากนะคะ ไม่ได้เหนื่อยแบบธรรมดาด้วยนะคะ วันนี้ครูอยากจะให้หลายๆคนเนาะที่เป็นคุณพ่อที่ครูฟังเนาะเขาก็จะมาบอกครูว่าเออเนี่ยอยากจะให้ภรรยาเขาเนี่ยลองออกไปทำงานข้างนอกบ้างนะคะ แล้วก็ผมอยากมาเลี้ยงลูกเอง ผมว่าการงานเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นงานที่สบายมากๆ จะบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ งานเลี้ยงลูกเนี่ยมันเป็นงานที่ ไม่มีวันหยุด ต้องทำแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้า ต้องเตรียมอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับลูก ทั้งเตรียมเรื่องการเรียน ทั้งเตรียมเรื่องระเบียบวินัยนิสัยของลูกที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วต้องช่วย support ลูกทุกอย่างนะคะ แล้วก็คนเป็นพ่อเนี่ย คนที่ไม่ได้เลี้ยงลูกจริงๆอ่ะจะไม่เข้าใจในโลกของแม่เลยว่า พวกเขาเนี่ยทำงานหนักแค่ไหน วันนี้ครูเข้าใจในโลกของแม่เลยนะว่าทำงานหนักมาก แต่วันนี้ครูอยากจะให้กำลังใจนะว่าวันนี้คุณกำลังจะสร้าง masterpiece เนาะ คุณกำลังจะสร้างผลงานชิ้นเอกนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆ